FC พี่พจน์ทุกคนนะครับวันนี้เราเจอนะครับ เจ้าถิ่นนะครับขวางทางอยู่ เราต้องให้ทางเขานะครับ ตรงนี้ <laughs> คุ้ยตู้ครับผมคุ้ยตู้ <laughs> ขอบคุณนะครับ ลูกค้าพี่พจน์นะครับ ติดตามช่องเรานะครับ ส่งกันถึงบ้านนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ผมโทรเข้ามาได้เลยนะครับ 0931178684 วันนี้เรามากันอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ที่เขื่อน วัดศรีขอรภูมินะครับ ผม โอเคยังไงก็โทรเข้ามานะครับ สั่งกันได้เรื่อยๆนะครับก่อนออกก่อนปีใหม่เนาะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมีโปรหลายๆตัวส่งให้นะครับผมขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับบุรีรัมย์นะครับ ที่ติดตามช่องพี่พจน์สั่งให้เรามาส่งเครื่องเสียงกันนะครับ ที่บุรีรัมย์วันนี้เราอยู่ที่หอนาฬิกา ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดบุรีรัมย์ ยังรถแข่งนะครับ ผมนี่ศาลหลักเมืองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับสวัสดีนะครับ FC ทุกพี่พจน์ทุกคนนะครับผมติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ชุดนี้จบอยู่ที่ 34,900 บาทนะครับ มาดูว่าได้อะไรกันบ้างนะครับ ลูกค้า <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสุดยอดนะครับสุดยอดนะเสียงครับผมเดี๋ยวไปดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ <laughs> ตัวนี้จะเป็นแนวกลางแจ้งแต่เราเอามาในบ้านก่อนนะครับ ตัวนี้เผื่อ4x4ได้เลยนะครับ power 1,000 วัตต์2ตัว pre-cross ตัวหนึ่งแล้วก็มีปลั๊กรางไฟ แล้ว rack ตัวหนึ่งผมเอา Mixer ตัว A8 ให้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้านะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 34,900 บาทนะครับ สนใจโทรเข้ามานะครับ 0931178684 จะได้ BV นะครับ ตัวนี้2ใบเสียงกลาง 15 นิ้ว 2 ใบ โอเคนะครับ เดี๋ยวถามสัมภาษณ์พี่นะครับ ถูกใจนะพี่ตัวนี้
ถูกใจครับถูกใจครับ
โอเคติดตามมานานแล้วพี่เนาะดูหลายร้านเนาะ
ครับครับ
<laughs> โอเค ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ FC พี่พจน์ทุกคนนะครับ เราส่งข้ามประเทศสปป.ลาวกันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่แมคโครนะครับตรงท่ารถบขสจังหวัดมุกดาหารนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะครับว่าลูกค้าฝั่งลาวฝั่งสปป.ลาวช่วงนี้นะครับ รับของได้ที่
สุวรรณเขต
สุวรรณเขตเลยนะครับผมจะมีรถ10 ล้อนะครับ ใส่จากฝั่งไทยข้ามไปฝั่งนู้นนะครับยังไงติดต่อเรามาเลยนะครับ ช่องพี่พจน์ยโสนะครับ ข้าม มารับที่สุวรรณเขตนะครับ ย้ำนะครับสุวรรณเขตเนาะเดี๋ยวมีเบอร์โทรให้นะครับยังไงโทรติดต่อเรามานะครับ ปรึกษากันนะครับ หมู่เฮาสาวสาวสาวปปลาวนะครับเนาะจังใดก็โทรมาเว้ากันเนาะเฮาก็ส่งกันได้ซุมือนะครับมือนี้ก็เฮาส่งไปให้อีกหนึ่งเจ้านะครับเด้อครับขอบคุณหลายๆนะครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์น้ำนะครับเด้อครับ
ยะโสอีกแล้วนะครับผมผูกท้ายกันมาเลยนะครับผม เดี๋ยวครับก็จะถึงบ้านลูกค้านะครับ รอเลย พี่พล ลุยครับผมอันนี้ที่กว้างๆเนาะจะเป็น น่าจะขุดบ่อใหม่เลี้ยงกุ้งนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าที่นี่ เสียงจะเป็นยังไง โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างใน
สวัสดีนะครับ FC พี่พจน์ทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับชุดนี้อยู่ที่เริ่มต้น 14,500 บาทนะครับแล้ว น้องเขาเพิ่ม power อีก1ตัวเพิ่มอีก 4,000 เป็น 18,500 บาทใช้แค่นั้นเลยนะครับ 18,500 บาทแล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันถึงบ้านเลยนะครับตรงนี้นะครับเสียงที่ออกมาเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับว่าเสียงจะออกมาเป็นยังไงลูกค้าจะได้ตัว15นิ้วนะครับ15นิ้วตัวนี้จะเป็นเทอร์โบ2ใบนะครับกลางจะเป็น12 2ใบเราเล่นกลางๆแจ้งอย่างนี้เลยนะครับลูกค้า เสียงสุดยอดนะครับ
หอบใจโซโซ
จะได้โอเคขอบคุณครับ
มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันดี
สวัสดีนะครับเจอกับ FC พี่พจน์เลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ FC พี่พจน์เลยนะวันนี้จะมีงานอะไรครับพี่
แต่งงาน
แต่งงานเนาะโอเคยังไงเดี๋ยวมากับช่องพี่พจน์ยโสนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงที่งานแต่งของน้องเขาเลยนะครับตรงนี้ จัดวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
วันนี้แหละคืนนี้แหละ
วันนี้เลยเหรอโอเคเดี๋ยววันนี้เราลองเสียงให้กันเลย
คืนนี้แหละ นี่แหละพอดีผมว่ากลัวไม่ทัน
โอเคครับสวัสดีนะครับ FC พ่อสั่งมาทุกคนนะครับผม
ลูกมันคนจน
ชุดนี้
ขาดความจริงใจความหมายไม่พอ
14,500 บาทนะครับ เพิ่ม power อีก1ตัวนะครับ
นับวันยิ่งจน
เป็น 18,500 บาทนะครับแล้วก็
แน่นอน ขอพรหลวงพ่อช่วยที
อย่างอื่นเดี๋ยวเราโทรเข้ามาคุยกันนะครับตรงนี้นะครับผมตัวนี้จะได้เบส 15นิ้ว BV กลาง
บ่เห็นบ่เป็นหยัง
12 นิ้วนะครับตัวนี้เสียงสาดลอยไกลแน่นอนนะครับผม
อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานดีที่ อยู่ก็ร่มเย็น ออกงานตามมหา เจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาคี
ตัวนี้แล้วก็เป็นก้อนนะครับตัวนี้นะครับ
เป็นบุญที่ลูกได้มา
ต่อได้เลยนะครับตัวนี้
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ
เป็นหัวแบบนี้เลยนะครับใส่ได้ง่ายๆนะครับเสียบเข้าไปให้ตรง
นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเลขพันล้านที่ข้อมือขวา
นะครับ ตัวนี้เราเผื่อ 4x4 เลยนะครับตัวนี้
ปัดเป่าความ หวังพ่อช่วยดลให้คนเมตตา
ปลั๊กด้านหลังนะครับเราจะใช้สายแบบนี้วายหมดเลยนะครับ
ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย
โอเคเสียงถูกใจนะครับพี่โอเคขอบคุณครับทำเสร็จเรียบร้อยนะครับผม BV18 นะครับลูกค้า เสียงที่ลอยออกมาจากข้างในนะครับผม ชุดนี้อยู่ที่10,000นะครับ6,500 บาทพอ นะครับตัวนี้นะครับผมให้อีก10 ชุด เดี๋ยวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่อีก1ชุดนะครับตัวนี้นะครับ6,590 บาทนะครับโทรทักเข้ามาได้เลยนะครับให้อีก10 ชุดนะครับ ตอนนี้น่าจะ ถูกใจเขานะครับ นอนฟังเพลงเฉยเลยนะครับตอนนี้ <laughs> เจ้าของบ้าน <laughs> ตัวนี้นะครับยังไง โทรเข้ามาได้เลยนะครับ 0931178684 นะครับ power ตัวนี้จะได้ไมค์นะครับทั้งหมด8ตัวเลยนะครับถ้าเป็นไมค์ลอย นะครับ ตามนี้เลยนะครับจะมีข้างละ7แบนนะครับ EQ นะครับ ตอนนี้ก็เลื่อนเพลงได้เลยนะครับตัวนี้ครับ จะมีหน้าจอบอกเนาะตัวนี้ครับ
ยังบ่ฮู้แต่จังว่าชื่นใจส่วนกันไปแม่สู้ สิยืนอยู่เฮ็ดหยัง
โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับ เสียงถูกใจนะครับพี่โอเคเนาะโอเคพ่อสั่งมาทุกคนนะครับวันนี้เราติดตั้งกันที่อำเภอ สอคัลภูมิไอเชื่อเรียกยากนิดนึงนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมกำลังมาถึงเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งชุด 14,500 บาทนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่เธอ หน้าตาเหมือนเทอร์โบแต่ข้างในจะเป็น BV นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับที่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านตรงนี้เลยนะครับพ่อสั่งมาทุกคนนะครับติดตั้งเสร็จนะครับตรงนี้นะครับชุด 14,500 เบส15นะครับกลาง12เปิดเบาๆนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าโปรโมชั่นตัวนี้ผมให้อีก10ชุดนะครับทั่วประเทศนะครับอยู่ต่างประเทศสั่งเข้ามาได้เลยนะครับเราไม่ต้องโอนเงินนะครับไม่ต้องโอนเงินไม่ต้องมัดจำลูกค้าไปฟังที่หน้าบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินกันนะครับตรงนั้นนะครับผมมาฟังดูนะครับติดตามพ่อสั่งมานะครับ
ล้อบัวนครความผมที่มีอยู่ในใจถึงมันไปเราจะต้องสนุกกันเด้ ทุกคนเตรียมตัว
ฝั่งนี้เราเล่นกลางนะครับเบสเราได้อีกฝั่งหนึ่งเบสเราเล่นด้านหลังได้นะครับตรงนี้ นะครับ เบสอยู่ด้านหลังนะครับตามใจชอบเลยนะครับอยากได้แบบหลังคาสะเทือนขนาดไหนก็ลองดูนะครับตรงนี้ นะครับ อย่าให้กระแทกมากกว่านี้หมุนกลับ นะครับผมบอกได้เลยว่าหลังคาน็อตไม่ดีนะครับมีถอนนะครับตัวนี้นะครับ โอเคเนาะตัวนี้คือการปรับเปลี่ยนนะครับอยู่ด้านหลัง
Texas,
ผมบอกได้เลยนะครับราคาประมาณนี้นะครับ 14,500 ในบ้านนอกบ้านได้นะครับตัวนี้สายโหดนะครับเกิน8ชั่วโมงอัดเลยนะครับไม่มีดอกขาดนะครับตัวนี้โอเคนะครับยังไงฝากด้วยนะครับติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยนะครับติดตามช่องพ่อสั่งมานะครับผม ยังไงโทรสอบถามน้องเขาได้เลยนะครับ
สวัสดีการก็สู่กันต่อช่วงนี้แล้วกันครับผม กับงานเพลงของพี่ก้องห้วยไร่แล้วกันนะฮะ งานเพลงช้าๆแล้วกันครับผม สักหนึ่งงานเพลงครับ
ยัง
บอกเลิกที่แน่ มึงก็คืออยู่ซื่อๆบ่ต้องเว้าอีหยัง แค่เย็บทุกอย่างให้
กันขาด กับตอนที่หากันใหม่ๆวิธีบอกว่า เศร้า หากันก็คือน้องอยากเห็นอย่างก็ได้ ใส่ใจทุกคน บนโลกออนไลน์ ให้คนที่อยู่ไกลๆ แยบลบออกจากชีวิต ถึงว่ามือนี้บ่ไหวแล้วสิไป ยอมรับว่าตอนนี้แก่ ที่ดื้ออยู่เป็นมา บ่ ที่เจ้าของบ่ฮักคือ เก่าแรงเศร้าเกือบขีดเป็นอาหาร ตัวมาตัวไม่ ตัวเก่าไรค่าบ่ดีกับ แต่เอาไปถูกเก็บ
โอเคสุดยอดนะครับโอเคครับผม